จะเอาไหนเอาเนี่ย โอ้ เกือบสุกเลยครับท่านผู้ชม นี่ พ่อแกปิ้ง แดดก็ร้อนนะครับ ไฟก็ร้อน โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม นี่ปลาปิ้งครับ โอ้ย
นู่ ออก เต้นออกจนได้ ตามฝ่ามือเลย
ยางรถยนต์อีก เอ้า มาลุ้นนำยางนี่มีบ่ ยางใหม่ตัวนี่ โอ้ ขอบ 18 ขอบ 20 เออ ยางรถยนต์พี่น้อง ทำเยาะนะครับ ดึงไผ่ออกมา อยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง ปลาอยู่ในนี่แหละ เอ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งกัน โอ้ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่หั่นแหละครับ เอา เอา นี่กะละมัง เออ ปางนางไปแล้วครับ กะละมังครับ เก็บเอา นี่ครับ นี่
ไป
เออ
จับอยู่บ่วะ ตะโอนตึกตูด
ปลาน้อยปล่อยมัน ตัวน้อยปล่อยคืนครับ เอาแต่ตัวใหญ่ครับ
อู้ ในมือไตร
วันนี้นะครับ สิมาล้อมปลาครับ มื้อนี้มากับพ่อสองคนครับ พู้น พอเราเตรียมเหอะไว้พู้น เตรียมไปแล้วครับ พอเราเตรียมเหอะไว้แล้วนะครับ วันนี้จะมาเอาปลานะครับ สองคนกับพ่อนะครับ อยู่ไตรอยู่ไตรไงนี่นะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผม เนี่ย ตรงนี้รู้สึกว่าจะเอาไปแล้วนะครับ เหอะนะครับ เอาไปแล้วนะครับ โดดออกเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลามันโดดออกนะครับ โดดออกจากด่างนะครับ นี่น้ำนะครับ นี่มาดูใกล้ๆครับพี่น้อง พอเราใส่ตัวนี้ไว้แล้วนะครับ ด่างอ้อมนะครับ น้ำลึกเติบอยู่ครับตรงนี้ มุมโค้งนี่ครับ เราใส่ด่างอ้อมครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าสิได้ปลาบ่ครับผม วันนี้มาเฮ็ดกับพ่อสองคนครับ เหอะบ่ใหญ่ครับ เหอะหน่อยหนึ่ง พอได้ปลาปิ้งครับ พอเราหาไม้ตอใหม่อยู่ครับ พอได้ปลาปิ้งครับพี่น้องนี่ หน้าตาของเหอะครับผม พ่อแกลากเหอะขึ้นครับ เอาไปลากดู ลากตีนดู
โอ้ น้ำนี่หลาย
ปลามีแต่น้ำแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปลากายตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวมาดูว่ามันถูกไหมนะครับ เอาจับดูก่อน จับเบิ้ง เอาดึงตอขึ้นมา เอาดึงตอขึ้นมา เอาหลุด เอาลง เอาพลิกมา พลิกขึ้น ติดบ่ปลากาย โอ้ เด้ เฮ้ย โอ้ นี่พี่น้อง เออ ติดอยู่ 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 โอ้ เปิดเบิ่ง ใช้เอาเบิกมา เนี่ยตัวสวยๆเลยครับ ปลาขาวอีไทยครับเนี่ย กับปลาบูครับเนี่ย นี่ปลากรายครับ ตัวใหญ่ประมาณสัก 4-5 กิโลได้นะครับ นี่ครับ ปลาขาวอีไทยมีบ่ โอ้ มีอยู่ครับพี่น้อง นี่ขาวอีไทยครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู อันนี้ปลาหัวแข็ง นี่ขาวอีไทยครับพี่น้อง นี่ มันก็พอได้อยู่ครับ อันนี้ปลาบู ปลาบู ปลาบู นี่ปลาบู อันนี้ปลาบู นี่ปลาบู อันนี้ปลาขาวอีไทยครับเนี่ย โตกำลังสวยๆครับเนี่ย นี่ ต้องใส่ตอ ต้องใส่ตอดักปลานะครับเนี่ย สองชั้นนะครับ รอให้มันมาเข้าไอ้นี่ก่อนเนาะ จูสมอตูนี่กัน นี่ครับ ให้มันเข้าเฮอะตัวหน่อยก่อน สำรองก่อน จั่งเอาขึ้นนะครับ โอ้ หมดมาแต่ไส นี่ครับ พอกันไง พอได้กินอยู่พี่น้อง เอา มีอีกอันหนึ่ง เอาออกเลยบ่ ฮะ ไม่ใช่ ตลับตัวเนาะ เออ เอา โอ้ ตำอีกยังวะ หัวโคโล โอ้ ตำบักนี้ เอาขึ้นเลย ตัวหน่อย ไปทางพุ้น เอา ตอมเบิ่ง โฮมเบิ่งพี่น้อง โฮมมาเบิ่ง เป็นได มีปลาบ่ โอ้โห หลุด เดี๋ยวสิหลุด เดี๋ยวสิหลุด มีบ่ มีปลาบ่พี่น้อง เออ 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 ใครแน่อยู่ ปลาหยัง ปลาดู ปลาโคนี่หว่า โอ้ ดูบ่ ดู โอ้ สองคนพี่น้อง อยู่เป็นคู่เลยครับ ใส่
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้น
ใหญ่กว่าบ่ เออ เออ นี่
เออ จะแบกปลาเลย ปลาหนัก
ปลาหนัก 5 โลได้ครับตัวนี้ เอา เข้าอันนี้ก่อนครับ เอา มาดูตรงนี้ท่านผู้ชม พอได้กินอยู่ครับ จับออกงูนะ
บ่ จับเอง
เออ งูสโน พอเราจับพึดเลยครับ พูนนะครับ เปิดตัวนั้นเบิ่ง เปิดแยงออกไปขึ้นเบิ่ง เปิดแยงตัวนั้นขึ้นไปเบิ่ง เอาดึงมาเบิ่ง เออ นี่นะท่านผู้ชม ปลา เออ เดี๋ยวเอาน้ำออก นี่ครับ เฮอะนะ เฮอะหนึ่ง เฮอะหนึ่งนะ พอได้กินได้อยู่ด้วยครับ ท่านผู้ชม ครับ อันนี้ก็ปลาสลาด นี่มีหลายชนิดอยู่ครับ ปลา พอได้กินอยู่ครับ อ่ะ โอเคพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะจับปลาแล้วบัดนี้ นี่ งามๆครับ โตงามๆเลย สวยๆ สุด เดี๋ยวจะเอาไอ้น้ำค้างนี่ออกครับพี่น้อง นี่ น้ำมันค้างอยู่นำนี่ ซาวบ่ได้ครับ ซาวแล้วมันปักมือครับ มันมีแต่หนามนะครับนี่ ตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ มันปักมือครับ เออ อู้ ปักมือครับ นี่ปลาบู่ นี่ อันนี้ปลาบู่ อันนี้ปลา นี่ปลาขาวอีไทยครับพี่น้อง